ภาษาอังกฤษวันละคำ แม็คโคร ขุดดิน ว่างครับมานั่งดูแมคโครครับ เราก็ขับเป็นนะแมคโครอะ ไอ้ตักดินขึ้นไม่ถนัด แต่ถ้าทำดินพังใส่อะเซียน <laughs> ว่าจะลงไปหาปลาอยู่เนี่ย ก็ปรับปรุงที่ คนมีที่มีทางก็ปรับปรุงกันไป คนไม่มีก็รอถูกรางวัลที่หนึ่งซื้ออยู่ ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ ไม่รู้จะถูกรางวัลที่หนึ่งก่อนหรือว่าจะตายก่อน เออชีวิต แมคโครอะชั่วโมงหนึ่งอาจจะ1,500 2,000แต่ถ้าเราอะ500กูก็เอาแล้วถ้าให้กูปี้ป้าแค่นี้แหละ เผลอๆถ้าเฮี้ยนมากก็ ฟรีก็ได้ <laughs> ไปดีกว่า